ก็บคลิปไว้แล้วเก็บคลิปไว้นะเผื่อเอาไปดู
แล้ว
ไม่
ฮาดี
อ่ะละ
คิดดูดิถ้าเกิดแบบมีคนแม่งมาทำอะไรอย่างนั้นแล้วแม่งคิดว่าผมเป็นคนอย่างเงี้ย
กู <laughs> กูไม่พูดตอนสองเนี่ยกูบอกเลย
เออ
เก็บคลิปไว้ดูฮาดีกูชอบ
จ่าหอยต้องติดตัวผมไว้ตลอดนะครับ
โอ๊ย ได้ครับได้ครับผม ผมกำลังอิ่มเลยครับท่าน
มาครับมาครับมาครับ
นี่
เดี๋ยวผมให้จ่าหอยนี่เป็นแบบว่า
หัวสเกล
เป็นพลที่แบบว่าเป็น ตำแหน่งรองจากผมเลย
เฮ้ยโอ้โฮท่าน
สั่งเลยสั่งเลย
เออ
ก็พูดเกินไปครับท่าน
แล้ว
ชมกันเองนะ
ถ้าจ่าหอยเกษตรฟุกตายแล้ว
เออ เอาหน่วยสเกลไป
ให้คนขับรถเป็นหัวหน้า
กูแปลกๆแล้ว
คือไม่ทำอะไรหมดนะ
มันใช่เหรอวะหลักการเป็นงี้เหรอวะ
ผมว่านโยบายนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
หลักการนี่แปลกๆ
ใครมีใครใจเย็นใจเย็น ใครเปิดเบอร์รี่มานะ เฮ้ยนายท่านครับเอ๊ยไม่ใช่ดิเฮ้ยท่านนายพลครับผมเจอกา
นายท่านครับ
กองร้อยของเราเนี่ยกองร้อยของเราจะมีรถ
สามครับ
ในท่านไอ้เหี้ยในท่านในพลมาได้ไอ้เหี้ย
สองคันนะกองร้อยของเรามีรถสองคัน
เป็นเมดบ่อยอะเราอ่ะนายท่านครับ
ท่านนายพลครับผมเจอกาสามครับท่านเอาไปครับท่านกาสามครับท่าน
เป็นเหมือนทหารเนี่ยพี่
เป็นเมดบ่อยอะนายท่านครับ
เดินตามข้ามาไอ้น้อง
ครับท่านผมลืมตัวครับท่าน
<laughs> อย่างเรือ
ผมลืมไปคือตอนนี้มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ถูกต้องเลยครับท่าน
เนี่ยกองร้อยของเราจะมีรถสองคันนะโอเคไหม
อุ๊ย เฮ้ยมี
เฮ้ยใครยิง
ทางนี้
มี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 ออเล่มีมี
ใครเจอดากอนอฟ SLR บอกผมด้วยนะครับ
ผมเจอ
ดูกำลังนี้ครับท่านกำลังนี้ครับท่าน
แต่ผมขอยิงคนก่อน
กำลังนี้ครับท่านกำลังสีฟ้าครับผมมีกำลังมีFVD
ไหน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 ครับ
ดากุนอฟอยู่สองกระบอกครับผม
มีโกดัง
ตรงนี้มีคนอะ
<laughs> ในปืนมีก็ดังอยู่ครับ
ก็มันมีโกดังจริงๆนี่
ท่านครับตรงนี้มีคูณ4ว่ะท่านต้องการ
เดี๋ยวนะเราสรุปใครยิงไม่
โอ้ได้หยิบมาเลยทหาร
หยิบ
หยิบมาครับ
พอดีผมเป็นโรค สโคโฟเบียครับ
บอกหยิบมาเอ้ย
เฮ้ย
นะครับท่านแต่ผมเป็นสโคโฟเบียผมอาจจะหยิบช้าหน่อยนะครับ
<chuckles> สโคโฟเบีย
ผม ได้แล้วผมได้แล้วไม่เอาแล้ว
สงบผมเหี้ยไอ้เหี้ย
โอเคครับ
ผมเริ่มจะฉุนแล้วนะคุณพูดอย่างนี้กับผมนะ
เฮ้ยเอ้ย ท่านนายพลต้องการคูณหกไหมครับผมมีคูณหกครับ
โอ้เอามา
อ่ะเราไปแล้วครับท่าน
อย่าไปให้มันเยอะมันยิงไม่โดนหรอกเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ดีมากทหาร <laughs> อุ้ย
นี่คือพูดอย่างนี้เดี๋ยวท่านนี้นะโมโ
อุ้ยไม่ดีครับไม่ดีครับโอ้
เอ้ย
ห
โหไม่ดีครับไม่ดีครับโอ้โห
ผมเริ่มจะฉุนแล้วนะครับ ผมเริ่มฉุนแล้ว
มีใครเจอปืนเบอร์รี่มั้งไหมผมอยากได้เบอร์รี่มากเลยผมอยากเล่น AK
เฮ้ยท่านครับผมได้รถสเกลแล้วครับท่าน
ทุกคนหาเบอร์รี่ให้จ่าหอยครับ
ผมหา
ฮะ
ทุกคนหาเบอร์รี่ให้จ่าหอยเดี๋ยวนี้ครับ
รถสเกลได้แล้วครับ
หาเบอร์รี่ให้จ่าหอยก่อน
ไอ้เหี้ยนี่จ่าหรือเมียน้อย
ผมหารถสเกลได้แล้วครับท่าน
<laughs>
<laughs>
จ่าหรือเบียร์ด้วย
อย่างเรือ
ผมได้รถสเกล
อะไรแล้วอะ
เอาละ
สเกา
สิบโทภูมิ
รถสเกลเป็นไง
สิบตรีภูมิอยู่ไหนเนี่ย สิบตรี
สิบ
สรุป
มานี่ดิ
ตรี
โทษดี
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับท่านแป๊บนึงนะครับท่าน
เดี๋ยวให้
ผมขอ
ไฮเปอร์เป็นสิบโทนะ
ได้ครับ
เออตอนนี้มีรถนะครับผมเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมรออยู่ในรถแล้วกัน
สิบตรีมานี่สิบตรีมานี่ ทำอะไรดอสิบตรี
โอ้โห
เอ้ย
โอ้ย
หน้ากูแทบสั่น
อุ้ยอุ้ยท่านครับท่านครับใจเย็นครับท่าน
<laughs>
ท่านทำไอ้เหี้ย
จ่าได้จะฉุนแล้วนะ
จะเริ่มฉุนแล้ว
อย่าให้ผมมีน้ำโห
เฮ้ยตรงไม่คนเหรอ
<chuckles> คนทำหัวใจผมไม่ติดด้วยขอบคุณมาก
โอ้โหย
นี่นะ
เฮ้ย
สิ
มันจะโดนกูนะ
บตี สิบตีถือนี่ไป
โอ้โห
ผมได้แล้วครับท่านโอ้โหนี่มันน้ำมันตาองุ่นนี่
มาขับรถให้ผมครับ
มาแล้วครับ
ตะวันตาคุณเชี่ย
ผมรออยู่บนรถแล้ว
ไม่ต้องห่วงครับท่านผมสเกลอยู่
ลองด้วยลองด้วย
ตามคำสั่งที่ท่านสั่งไว้เลย
ไปรับจ่าหอยครับไปรับจ่าหอยเดี๋ยวนี้ครับ
กูเมียน้อยว่ะเหี้ยไม่ใช่จ่า
<chuckles> เอาละครับเอาละครับ
ดีมากครับ เดี๋ยวผมไปนั่งด้วย
เมียน้อยจะฟุกแน่นอนอะตรงเนี้ย
ไปไหนครับท่านไปไหนครับท่าน
มองจาก ลักษณะหน้าตาของแผนที่แล้วไปลัติจูดตรงนี้นะ
เป็นรูปหี
โอ้โห
ไม่ใช่นะ ไหน พลโท
ท่านมีคนจอดรถที่ผมอ๋อ
ไปสเกลสิ ตรง mark หนึ่ง
ได้ครับได้ครับได้ครับท่านเดี๋ยวผมขอสเกลในโกดังก่อน ผมว่ามันต้องมีศัตรูแน่ๆเลย
ตอนนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้
โอ้ครับท่านครับท่านครับท่านผมเข้าใจแล้วครับ เฮ้ยรถสเกลผมหาย
<laughs>
อ้าวเฮ้ยรถหายจริง
พลตีภูมิ รอพลโทไปสเกลก่อนเราค่อยไป
ไปแล้วครับท่าน
เลยตามเข้าไปนะ
ได้ครับท่าน
เราจะขับตามเข้าไป
ผมมาแล้วผมมาแล้ว ผมกำลังไปสเกล
<laughs>
ผมกำลังไป
โอ้โหจักรยานดิ พูดแปลกแล้ววะ
พลโทผมว่า
มันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะท่าน
ผมกำลังเข้าไป
ต้องไปหารถให้
ท่านครับ
สเกล
ใหม่แล้ว
สเกลท่านครับท่านเป็นสเกลแล้วเป็นยีครับท่านนกเราหมดแล้วครับตั้งเราหมดแล้วครับท่าน
มันเงียบมันเงียบมันเงียบไง
เร็วกว่านี้ครับ
มันเงียบมันเงียบมันเงียบ
เร็วกว่านี้ครับพลเปอร์
โอ้ท่านครับสเกลเรานี่แบบว่าโคตรจะเงียบกันเลยครับ
แป๊บนึงครับตะคิวจะขึ้นแป๊บนึงครับ
ไปด้วยความเร็วเสียง
โอ้ยแล้ว
ตะคิวจะขึ้น
ขับฝ่าเมืองไปด้วยนะ
ไอ้เหี้ยพลสเกลแม่ง
ผมว่า
ไบฟอร์มัมไอ้เหี้ย
พ่อมา
เฮ้ย เห็นรถรุ่นไหมไปเอาไหมผม
ท่านอย่าเพิ่งเข้าไปครับท่านอย่าเพิ่งเข้าไปผมขอไปสเกลก่อน
ไปเอาไหมผมไปเอาไหมผม
ได้ครับท่านได้ครับท่าน
ไปเอาไหมผม
กูยังไปไม่ถึงเลยเฮีย
สเกลแม่งไม่อยู่ข้างหลังอะ
<laughs>
แล้วหนูขับได้แค่สองคนนะพี่
ก็ไป
นี่เป็นไง
กับเมียน้อยอ่ะ
อันนี้นี่โอ้โห
ไอ้เหี้ยลายเสือดาวอ่ะ
เออ
อู้
โอ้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 
โอ้ย <chuckles>
โอ้โหท่านแม่งเล่นแรงด้วยโอ้โหเหี้ย
เฮ้ย คนหอยลงไป ผมต้องการคนขับรถ
เอา โอเคได้ผมขับคันนี้เลย
ลงมาดิ
เสียดายไอ้เหี้ย
เฮ้ยท่านผมมีรถให้ท่านนะ
ดีมาก พลตีลงมานี่
เป็น
พลตีลงมานี่เดี๋ยวนี้ อย่าขับจักรยาน ไปนั่งกับจ่าหอยซะ เฮ้ย
ขับเลยขับเลยขับเลยดมตามดมซ้อนดมซ้อน
จ่าหอยผมว่าคันนั้นดีกว่า เอาคันพลเปอร์เลยนั่งคันเดียวกับพลเปอร์
เดี๋ยวนะ
ไปไหนครับท่าน
เดี๋ยวผมจะไปกับคนขับรถของผม
ไหนครับท่าน
ไปที่
<laughs>
ให้
แล้วสเกลแบบใดวะ
สเกล ไปที่ mark สาม mark สาม mark สาม เอ้ย mark หนึ่ง ไปที่ mark หนึ่งครับไป scout ก่อนเลยครับเดี๋ยวผมกับคนขับรถตามไป
มาร์คหนึ่ง นะครับ
โอ้
แล้วกูอยากชอบ
กำลังไป
ย
ไอ้เหี้ยร
ครับจ่า
รถ
ถจากรถได้ผลแม่งเขียนข้างหลังว่า VIP only ไอ้เหี้ย
<laughs>
ดูดินี่เขียนคำว่า VIP only ตัวเบลเลอร์เลย
<laughs> สมแล้วที่เป็นนายพล
นี่ลายเสือดาวอ่ะไอ้เหี้ยแม่งโคตรแม่เสือสาวอ่ะ
แม่เสือสาว
โอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่
สเกลเร็วๆหน่อยครับสเกลเร็วๆหน่อยครับ
สเกล
โอ้โห
ล้อเบี้ยวล้อเบี้ยว
<laughs>
ล้อมันเลี้ยวล้อมันเลี้ยว
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยนายพลไปเร็วกูอีกไอ้เหี้ยสมแล้วที่มึงเป็นคนขับรถมึงนี่ขับเก่งจริงๆ
รอก่อนครับรอก่อนครับ <laughs>
ไอ้เหี้ย
สเกลเลยที่ช้าแล้วครับ
มึงนี่มันขับเก่งจริงๆ
แหม
ตามไปเลยครับ ตามไปเลยคนขับรถ เหี้ยหลายมันโคตรเฟี้ยวอ่ะ ลายเสือดาวอ่ะ
VIP only
นี่เฟี้ยวจัดเลยอ่ะ ที่ลายสีชมพูอ่ะโคตรถูกใจกูเลย
โทษนะครับนายพลเรามาปล้นยาจกหรืออะไรครับบ้านเนี้ย
แต่ไม่ได้มาปล้นครับเราจะมาเล่นกันตรงเขาครับ
เหมือนหลังเขาหลังเขานี้มีคนนะ หลังเขามาเออ
ไหนไปสเกลมาสิ
อ๋อได้ครับ
มาเขียวครับ
ไปสเกลให้
มาสเกลตรงม้าเขียวสิ จ่าหอยตังแล้ว
หลังเขามีคนน่าจะมี
<coughs>
เฮียแม่งโคตรเท่อะเหมือนกูเป็นไม้เลยอะไม้ไทสันอะเอาไม่ใช่
สเกลแล้วบอกข้อมูลมาด้วย อุ้ย
ฮะ
มีคนเคยตายครับมีคนเคยตาย
ผมมาสักไอ้เฮียผมตกเขา
<chuckles>
อือ